อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ อัลฮัมดุลิลลาห์ วัสศอลาตุวัสสลามุอะลารอซูลิลลาฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ฟะกัดกาลัลลอฮุตะบารักวะตะอาลาวะฮุวะอัศดะกุลกาอิลีน วะลาตะฮินูวะลาตะฮซะนูวะอันตุมุลอะลาวนะอินกุนตุมมุอ์มินีน ศอดะกัลลอฮุลอะซีม ขอความรักเห็นไหมครับเริ่มก็เอาเลยขอความรักความปรารถนาดีจากอัลลอฮ์ จงประสบแด่พี่น้องผู้ฟังผู้ศรัทธาที่รักและเคารพยิ่งทุกๆท่านครับ ท่านทั้งหลายที่เคารพครับกับวันนี้ของเรา ก็คงจะปฏิเสธไม่ได้ว่าคำว่ารักนั้นมีแต่เพียงวันวานวันนี้ไม่มีแล้ว เราต้องการที่จะรังสรรค์และเจียระไนคำนี้ เราต้องการที่จะสูบฉีดคำคำนี้ให้อยู่ในเส้นเลือดของมุสลิม ให้ได้มีทั้งอดีตปัจจุบันและอนาคตแล้วก็ได้ให้มีในปริมาณที่จะรังสรรค์ผลักดันทำให้ผู้มีมันคิดทำแล้วก็รังสรรค์แต่สิ่งที่มีความจำเริญแต่เพียงอย่างเดียวเท่านั้น หลังข้อมูลในวันนี้ก็ยังเป็นข้อมูลที่อยู่ในมุมมองในมิติต่างๆของคำว่ารักนั่นเอง ท่านทั้งหลายครับเราได้พูดกันมาหลากรูปแบบแม้กระทั่งสถานที่ <coughs> ว่าที่ไหนที่อัลลอฮ์รักที่ไหนที่อัลลอฮ์เกลียด คนที่อัลลอฮ์รักหรือการขออภัยครับการต่อสู้การดิ้นรนการใช้ความพยายามที่อัลลอฮ์รักมากที่สุดก็คือไม่จะพยายามแนะนำให้คนที่ทะเลาะกันดีกัน ไม่จะพยายามพูดพยายามปราศัยพยายามบรรยาย แต่คำพูดซึ่งถือเป็นการเสียสละเป็นการญิฮาด ที่สำคัญที่สุดก็คือกะลิมะตุฮักคำพูดที่ตรงตามความเป็นจริงพูดเมื่อไหร่ตุกอลูลีอิมามินจาอิรินพูด ถ้าภาษาไทยแล้วก็คือพูดใส่หน้าผู้นำที่ไม่ถูกต้อง กล้าพูดไหม คำพูดที่ถูกต้อง ต่อหน้าผู้นำที่ไม่ถูกต้อง คำพูดอย่างนั้นถือว่าเป็นนักต่อสู้ที่อัลลอฮ์รักมากที่สุดเป็นการใช้ลิ้นที่อัลลอฮ์รักมากที่สุด อัลลอฮ์รักครับ คนอาจจะไม่รักถ้าคนรักอาจจะต้องทำอย่างอื่น ท่านทั้งหลายที่เคารพครับ อะฮับบุลหะดีษอิลัยยะอัสดะกุฮู คำพูดที่ฉันรักมากที่สุดนบีบอกก็คือคำพูดที่มีสัจจะเพราะนบีท่านทรงคุณลักษณะซิดกุลมีสัจจะ เอาต่อไปนี้เราไปดูว่าคำพูดอะไรบ้างที่อัลลอฮ์รักมากที่สุดอะฮับบุลกะลามอิลัลลอฮิตะอาลาอัรบะอุน คำพูดที่อัลลอฮ์รักมากที่สุดนั้นมีอยู่สี่คำด้วยกัน ท่านทั้งหลายบางคนก็อาจจะอ่านไปได้แล้วนะครับซุบฮานัลลอฮ์คำที่หนึ่ง คำที่สองอัลฮัมดุลิลลอฮ์ คำที่สามลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ คำที่สี่อัลลอฮุอักบัร แล้วนบีได้พูดด้วยว่าลายะดุรุกะบิอัยฮินนะบะดะตะ ไม่มีปัญหาต่อการที่จะเริ่มคำคำไหนก่อนก็ตาม เด็กๆศูนย์อบรมเด็กเล็ก เด็กๆอนุบาลเขาเอาไปร้องเป็นเพลง ผมจะร้องให้ฟังก็ได้ซุบฮานัลลอฮ์วัลฮัมดุลิลลาห์วะลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์อัลลอฮุอักบัร ก็ไม่เป็นไร ไม่มีปัญหาแต่ประการใดยิ่งทำให้จำเร็วขึ้นและนี่คือสี่คำที่อัลลอฮ์รักมากที่สุดท่านรู้แล้วครับปฏิบัติเลยครับสอนเลยครับซุบฮานัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลลาห์ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์อัลลอฮุอักบัร ก่อนที่จะยืนก่อนที่จะนั่งก่อนที่จะเดินก่อนที่จะไปไหนก่อนที่จะทำอะไรเอาไปด้วย เอาคำพูดที่อัลลอฮ์รักนี้ไปกับเราด้วย นะครับนั่นคือการที่เราเป็นคนที่อัลลอฮ์รักในสองเด้งรู้ด้วยแล้วก็ปฏิบัติด้วยไอ้คำว่าเด้งนี่ผมว่าใช้ถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะมีนักเรียนบางคนเนี่ยที่อยู่กับผมเนี่ย ได้รับเงินสองเด้งคือ ทำหนังสือจากโรงเรียนไปขอทุนสองแห่งแล้วเขาก็รับทั้งสองแห่งเลย เจอกันก็บอกว่า สองเด้ง เห็นเขาพูดกันอย่างนั้นเราก็เลยเอามาพูดตรงนี้ด้วยว่าเป็นผลบวกจากการได้รับนะครับสองทางด้วยกันรู้ด้วยแล้วก็ปฏิบัติด้วย ท่านทั้งหลายที่เคารพครับ สิ่งที่เราจะได้รับความรักจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นไม่ได้แปลว่ามันเป็นเรื่องที่เราจะต้องกระทำอย่างเดียว บางทีทำเล่นๆเรื่องสนุกๆก็อัลลอฮฺรักเหมือนกันนะครับ เรื่องสนุกๆเนี่ยอัลลอฮฺรัก อย่างมุอาชะเราะห์ การเล้าโลมระหว่างสามีภรรยาอัลลอฮฺรักมุอาชะเราะห์ แล้วก็สิ่งที่รักชัดๆที่พูดไว้ก็คืออะฮับบุลละฮุอิลัลลอฮิตะอาลาอิจรออุลค็ยลวัรรัม ของเล่นๆหรือว่าสิ่งสนุกๆที่อัลลอฮ์รักการละเล่นที่อัลลอฮ์รักมากที่สุดก็คืออิจรออุลค็ยลนั่นก็คือการขี่ม้าวิ่งม้าวะรอมหรือการหัดแม่นการยิงปืนการยิงธนูการหัดแม่น นะครับอย่างเนี้ยอัลลอฮ์รักแล้วก็อิจรออุลค็ยล การวิ่งการขับ รู้จักวิธีการกำกับการขับการขี่ม้าอะไรประมาณนี้ขี่ม้าขี่ม้าขี่เรือขี่ม้าขี่รถขี่อะไรต่างๆประมาณนี้ท่านทั้งหลายที่เคารพครับนั่นคือสิ่งที่อัลลอฮ์รักตกลงอัลลอฮ์ต้องการความแม่นยำต้องการความคุ้ม นะครับขับรถให้เป็น ขับเรือให้เป็น ขี่ม้าให้เป็น ไม่มีอะไรหรอกครับที่มันตามใจเรา ที่เราจะมีความสุขแล้วก็จะให้ตามใจเราทุกอย่างนอกจากม้ากาบกล้วยนั่นก็คือเอาก้านกล้วยมา แขวนคอผูกเชือกแล้วแขวนคอแล้วก็วิ่ง ท่านสามารถสั่งมันได้จะไปซ้ายไปขวาเพราะท่านวิ่งเอง <laughs> นั่นคือไม่มีสิ่งใดที่จะตามใจเราเท่ากับม้ากาบกล้วย ตรงนี้พอดีมัน ถูกกระตุกมาจากคำว่าวิ่ง ก็เลยเอามาวิ่งตรงม้ากาบกล้วยแต่ที่จริงแล้วกำลังบอกว่าการละเล่น ที่สำคัญที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลารักมากที่สุดก็คือ เล่นม้าไม่ใช่เล่นม้าอย่างที่เขาเล่นกันคือหัดขี่ม้าให้เก่งแล้วก็หัดแม่นยำ ท่านทั้งหลายที่เคารพครับ ต่อไปเราจะพูดกันในอีกมิติหนึ่งก็คือบ่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ให้ประโยชน์มากที่สุดนั้นเป็นใครครูบาอาจารย์ที่สอนคนทั้งโลกนี้หรือเปล่า คนที่อัลลอฮ์รักมากที่สุดก็คือคนที่ให้ประโยชน์ต่อครอบครัวมากที่สุด อัมฟะอูฮุมลิอียาลิฮีคนที่ให้ประโยชน์ ต่อครอบครัวมากที่สุด ครอบครัวอยากได้อะไรก็ให้ ถ้าหากว่าเขาอยากได้อะไรให้เขาไม่ได้ก็ขออภัยเขา เขาให้อภัยก็ happy อัลฮัมดุลิลละห์ดังนั้นคนที่ ถือว่าเป็นคนที่เป็นบ่าวที่อัลลอฮ์รักมากที่สุดก็คือคนที่ให้ประโยชน์ต่อครอบครัวมากที่สุดและอะฮับบุอิบาดิลลาห์อะห์ซะนุฮุมคุลุกันคนที่เป็นบ่าวอัลลอฮ์แล้วก็อัลลอฮ์รักเขามากที่สุดก็คือคนที่มีกิริยามารยาทดีที่สุด ท่านทั้งหลายที่เคารพครับท่านก็คงอยากจะรู้ต่อไปอีกว่าอะไรอีกบอกมาอีกบอกมาอีกบอกมาอีกก็อยากจะบอกต่อไปนี้ก็คือว่า บ้านที่อัลลอฮ์รักเนี่ยบ้านเยอะแยะในโลกนี้ บ้านยังไงที่อัลลอฮ์รักมากที่สุด เราต้องดูบางบ้านนี่ปิดประตูตลอดไม่รับแขกเลย นะครับก็แปลว่าเป็นบ้านเหมือนกันแต่บ้านบางบ้านมันเป็นคอกมันเป็นเล้าเป็นคอกวัวเป็นเล้าเป็ดอะไรประมาณนั้นบ้านที่อัลลอฮ์รักมากที่สุดนี่ก็คืออะฮับบุบุยูติกุมอิลัลลอฮ์ บ้านของพวกท่านที่อัลลอฮ์รักมากที่สุดก็คือไบตุนฟีฮิยะตีมบ้านที่มีลูกยะเต็มแล้วก็ได้รับเกียรติได้รับการดูแลอย่างดีจากทุกๆคนภายในบ้าน ดังนั้นลูกยะเต็ม ยะเต็มนี่เด็กๆนะครับแต่ภาษาอาหรับก็เอาไปใช้เขาไปพูดกันว่า ไลซัลยะตีมมันมาตาวาลิดูฮู ไม่ใช่ยะเต็มคนที่พ่อตายอินนามัลยะตีมมันไลซะละฮูอิลมุนวะลาอะดะบุนแต่ยะเต็มนั้นก็คือคนที่ไม่มีความรู้คนที่ไม่มีมารยาท อย่างนี้เขาเรียกว่ายะเต็ม บางคนก็เอาคำยะเต็มไปใช้ผมยะเต็มไหม ขาดความรักในหัวใจก็เรียกว่ายะเต็มกำพร้าผมกำพร้ารักผมกำพร้าโน่นกำพร้านี่เอาไปพูดกันไอ้อย่างนี้ไม่ใช่อะอย่างนี้ไม่ใช่คำว่ายะเต็มแต่เอาไปใช้ในเชิงแสลงในเชิงมัจญาซในเชิงกีนายะก็ว่ากันไป นะทำทีเป็น ก็เอาไปพูดกันนะแต่กระทั่งขออภัยนะครับคือในกลุ่มที่ฟังมาอยู่เนี่ยผมนี่กำพร้าขนหน้าแข้งครับคือขนหน้าแข้งไม่มีถือว่ากำพร้าเหมือนกัน ก็เอาไปพูดเอาไปสันธานกับคำโน้นคำนี้เอาไปผนวกเอาไปเกาะเกี่ยวกับคำโน้นคำนี้ก็โอเค ใช้ได้เหมือนกันแต่จริงๆแล้วบ้านที่อัลลอฮ์รักมากที่สุดก็คือบ้านที่มี ลูกยะเต็มและก็ได้รับการดูแลเป็นอย่างดี อย่างผมนี่ก็เรียกว่าลูกยะเต็มเหมือนกันนะมันมาตาวาลิดูฮูบิดาเสียชีวิตไปแล้วไม่เสียได้ไงตัวเองก็จะตายอยู่แล้ว มีอายุปูนนี้แล้วนะแต่ที่เขาไม่เรียกยะเต็มหรอกครับยะเต็มก็คือเด็กที่ยังเล็กๆอยู่เขาเรียกว่ายะเต็ม ท่านทั้งหลายครับ ปิดเบรกหรือว่าหะดีษบทต่อไปนี้ก่อนที่จะเข้าไปสู่เรื่องราวที่ว่าด้วยเรื่องอัสซัยอะตอัสซอดิฟะตุอันมะฮับบะติลลาห์ความชั่วที่มันบ่ายเบน อัสซอริฟะที่บ่ายเบนความรักที่เราได้รับจากอัลลอฮ์เราทำสิ่งที่อัลลอฮ์รัก และอัลลอฮ์ก็รักเรา แต่ความชั่วบางอย่างที่เราเข้าไปเกี่ยวข้องมันบ่ายเบนมันมีอิทธิพลพอที่จะทำให้อัลลอฮ์เลิกรักกับเราได้อันนี้เป็นสิ่งที่เราจะได้พูดกันในวันต่อๆไป ส่วนก่อนที่จะจากกันในวันนี้อยากจะได้บอกว่าหะดีษของท่านนบีปิดเบรกวันนี้อิซฮัดฟิดดุนยายุฮิบบุกัลลอฮ์ จงมีสมถะในดุนยาแล้วอัลลอฮ์จะรักท่าน สมถะก็คือ มักน้อย มีเท่าไหร่ก็อัลฮัมดุลิลละห์ไม่ใช่มีเท่าไหร่ก็ไม่พอ อย่างนี้คือคนที่เรียกว่าเป็นคนที่มีสมถะนะครับ ไม่ใช่เป็นคนตะแบงเป็นคนที่รู้จัก กาลเทศะรู้จักความเหมาะความควรรู้จักอัลฮัมดุลิลละห์ในสิ่งที่มีอยู่นั่นคืออิซฮัดฟิดดุนยายุฮิบบุกัลลอฮ์จงมีสมถะในดุนยาแล้วอัลลอฮ์จะรักท่านวัซฮัดฟีมา ฟีไอดินนัสและจงมีสมถะในสิ่งที่อยู่ในมือของมนุษย์คือของของเขาอ่ะ ของของเขาอ่ะอย่าไปเป็นขี้ตู่มาเป็นของตัวเองไม่ได้ถ้าเราขี้ตู่ของคนอื่นมาเป็นของตัวเราเองเนี่ยก็ถือว่าเรายังไม่ใช่เป็นคนที่มีสมถะในดุนยาจึงบอกว่าวัซฮัดฟีมาฟีไอดินนัสยุฮิบบุกันนัสถ้าเราไม่ไปขี้ตู่ของใครคนคนนั้นเขาก็รักเรา นะ เราอย่าไปขี้ตู่แต่เรื่องของความรักนี่มันไม่ใช่เรื่องขี้ตู่นะเราบอกว่าเรารักจังเลยเด็กคนนี้น่ารักลูกท่านน่ารักจังเลยนะเดินต่อน่ารักจังเลยพ่อเขาก็รักเราอย่างนี้ไม่ได้แปลว่าเป็นการขี้ตู่แต่เป็นการบอกกับเขาว่าน่ารักแล้วเขาก็จะรักเราด้วยกับการที่เราไม่ต้องบอกว่าเรารักเขาบางทีมันจะอับลักลึกซึ้งมากไปกว่านั้นด้วยซ้ำไปถ้าพ่อแม่ที่ไหนเกิดรู้ว่ามีคนน่ารักมารักลูกอะไรประมาณนี้ท่านทั้งหลายที่เคารพครับอิซฮัดฟีมาฟีไอดินนัสยุฮิบบุกันนัสเราไม่ไปยุ่งไม่ไปข้องแวะไม่ไปยึดครองกรรมสิทธิ์ซึ่งอยู่ในปกครองของคนอื่นไม่ไปละเมิดไม่ไปบอกว่าเป็นของเราเขาก็จะรักเราในที่สุด ตกลงจะให้อัลลอฮ์รักก็คือมีสมถะรู้จักความพอเพียงในโลกดุนยาจะให้มนุษย์รักก็คืออย่าไปยุ่งกรรมสิทธิ์หรือสิทธิของคนอื่นเขานั่นคือข้อมูลปิดข้อมูลในเชิงจริยธรรม ที่ขอนำเสนอในวันนี้แก่ท่านทั้งหลายที่เคารพทุกท่านครับท่านทั้งหลายที่เคารพครับเรายังมีอีกหลายเรื่องหลายประการ ที่จะได้พูดถึงกันอย่างไรก็ตามครับท่านต้องการอย่างไรก็ติดต่อผ่านผู้จัดรายการนะครับจะให้ผมเลิกไม่ต้องพูดแล้วหรือจะให้พูดต่อไปหรือจะอย่างไรก็สุดแล้วแต่ตอนนี้สนองตอบความต้องการของท่านเนื่องจากภาระงานเยอะเหลือเกินและก็มีความสุขใจกับการที่ได้มีโอกาสอยู่ในแปลงเพาะชำคุณธรรมจริยธรรมศีลธรรมนะครับที่หน่วยงานสัดส่วนที่ผมดูแลแล้วก็รับผิดชอบอยู่ขอความรักความจำเริญความปรารถนาดีความเอ็นดูเมตตาปราณีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระเป็นเจ้าแห่งเราจงประสบแด่เราท่านทั้งหลายโดยทั่วกันครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์